สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟัง ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำไปเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะกับบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องจ้าไปเบิ่งของมูลทางอาจารย์ท่านแรกไปเลยเนาะค่ะ มาเบิ่งแนวทางนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ยืดนะคะหน่วยบนเฉพาะหลักหน่วยบนเนาะจ้ะหน่วยบนถึงฟ้าวาซานพี่น้องหน่วยถึงฟ้าเพิ่นบอกว่าหกเก้าสองเจ็ดนะคะพี่น้องฟังดีๆเด้อพี่น้องมื้อนี้ยายไพสิบอกเลขฝันนะ ยายไพจะบอกเลขฝันนะงวดนี้มื้อนี้เนาะฝันอีหลีอีหลอเลย แต่ว่าจะอาจจะเป็นเลขดังก็ได้ฝันเมื่อเช้าเนี่ยเนาะพี่น้องเอามาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะอันนี้เป็นแนวทางบ่มาหลักสิบบนนะคะ แนวทางของปูชัยเนาะเอ่อเพิ่นบอกว่าสาม สามบ่มาสิบบนว่าซั่น สิบอกตอนใดก็ยังบ่ทันได้ฮู้เนาะพี่น้องเว้าไปเว้ามาคันมันเข้ากับเลขยายไผยายไผก็สิบอกกับเลขฝันไปเลยเนาะอันนี้เป็นแนวทางของแอดทอนนะคะหน่วยบนแอดทอนเจ็ดกับแปดมาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นเนาะค่ะ มาเบิ่งค่ะอันนี้ศาลาพักใจปริญญาใจหัวใจเพื่อเธอเนาะเอ่อเพิ่นบอกว่าเลขตารางเพิ่นสิมีอยู่หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด หก เก้า เจ็ดนะคะเลขเด่นเพิ่นมีอยู่ศูนย์กับหนึ่งนะคะ อ่าแล้วก็หกกับแปดถ้าเบิ้ลก็ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หก หก แปด แปดนะจ๊ะสำหรับแนวทางปริญญาใจหัวใจเพื่อเธอเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ้งค่ะอันนี้เป็นแนวทางชุดเต็มแอดนอแอดโนรู้เรื่องเนี่ยนะเนาะพี่น้องแคปหน้าจอข้างล่างศูนย์อ่าเก้าศูนย์ศูนย์เก้าและเก้าเก้านะคะชุดเต็มสามตัวเพิ่นแคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้อง มีเข่าไม่หลุดนะคะพี่น้องทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางนะคะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเลขบ่นามาบนนะคะเลขไม่น่ามาบนของแอดชนะพลเพิ่นบอกว่าสอง สองบ่มาบนว่าซั่นพี่น้อง พิจารณาได้นะคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าดับลางเอาชื่อว่าจังสันพี่น้องเอาเว้าเลยก็แล้วกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอ่อเพิ่นบอกว่าอาจารย์ชนะพลบอกว่าเลขบ่มาลางศูนย์งวดนี้ของแอนนากับศูนย์แต่ของยายไพ่หนึ่งแต่ว่า ก็เจ้าให้เลขยายไพ่มาหนึ่งศูนย์แต่บ่รู้ว่าลางหรือบนนะพี่น้องเนาะประมาณนี้แหละ หนึ่งศูนย์นะคะ ดับดับเทิงอาจารย์ธนพลดับเทิงของยายไพเด้ บ่มั่นใจมากเลยเนาะเลขฝันเนาะพี่น้องหนึ่งศูนย์พะนะเลขฝันสิเข้าหรือว่าเลขดับสิเอาอยู่เนาะพี่น้องเนาะอ้าวต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเอ่อ แอดลาผ้ารวยวาซันพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าแนวทางเด่นล่างนะคะอ่าเด่นล่างงวดที่แล้วเด่นแปดมาสองแปดงวดนี้เด่นเก้าศูนย์เก่ามาแห้งมากพี่น้องคะงวดนี้เนาะข้างล่างศูนย์เก้าสองเก้าเด่นเก่าเก่ามาแห้งมากล่างนะคะพี่น้องคะงวดนี้เก้ามาแรงมากบ่รู้ว่าสิมาบ่เนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าหลายๆคนอ่า หลายๆคนน่ะ หลายๆคน เอ่อให้เก่ามาลางหลายมากนะจ๊ะต่อไปงวดงวดงวดที่แล้วเพิ่นบ่ดังดอกแต่ว่างวดนี้งวดที่แล้วเพิ่นเข้าเนาะเพิ่นให้แปดมาลางนะคะงวดนี้เพิ่นให้เก้ามาลางงวดที่แล้วเพิ่นเข้าเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้มาตามต่อนะจ๊ะว่าเพิ่นจะเข้าบ่อันนี้เป็นแนวทางของแอดวิรัตนะคะ อ่าเด่นบนเด่นบนแอดวิรัตเนาะค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดถามมาเนาะ เด่นบนแอดวิรัตนะคะงวดที่แล้วเข้าเจ็ดหกเข้าตกกลับนะจ๊ะงวดนี้ตามต่อแคปหน้าจอเป็นแนวทางยายไพ่บ่ได้อ่านนายไพ่บ่ได้อ่านให้นะคะพี่น้องบ่ได้บ่ได้อ่านให้เนาะถ้าตัวเลขหลายต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะยายไพ่บ่ได้อ่านให้นะคะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าสูตรทดลองเด้อแนวทางของแอดมังกรเมไลงวดที่แล้วสองแปดงวดนี้ศูนย์เก้าคือยายไพ่ว่าล่ะพี่น้องเอ่อ งวดนี้ก็เจ้าให้เก่ามาลางนะคะพี่น้องคะหลายๆอาจารย์หลายๆท่านเพิ่นให้เก่ามาลางเนาะเอ่อบัดที่นี่เขาเจ้าก็เลยโฮมกันโฮมกันมาใส่เก่าศูนย์ศูนย์เก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดมิดนะคะแอดมิดเพิ่นบอกว่าจังซี่แหละเลขเด่นสองตัวบนนะคะเด่นสองตัวบนของแอดมิดเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นมีสูตรเขาอ่าสูตรมีเขามีหลุดพิจารณาก่อนนำไปใส่ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะเอาผู้ใดมักแนวทางของแอดมิดของแอดมิดก็เข้าดีเด้เลขเด่นก็เข้าเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสัญจรร้อยเอ็ดว่าซั่นพี่น้องค่ะสัญจรจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นบัน เกิดเมืองนอนยายไพเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งเพิ่นบอกว่าเด่นสามกับศูนย์เนาะจ้ะมีอยู่ที่หกสามหกศูนย์ สามเจ็ดศูนย์เจ็ดเน้นสามศูนย์สำหรับแอดมะยมแดงเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดแห้งๆนะคะสามตัวเลขดับ เลขดับเพิ่นดับแปดตัวเหลือเด่นอยู่สองตัวสองก็สี่ว่าซั่นพี่น้องสำหรับแนวทางของแอดเฮงๆเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางวัดใจสัญจรแอดกตันละวาเนาะหน่วยล่างมีอยู่เก้ากับห้าหน่วยล่างมีอยู่เก้ากับห้าเนาะพี่น้องเนาะ ดับยายไพ่ดับหนึ่งล่างเด้อค่ะพี่น้องค่ะดับหนึ่งล่างนะคะสำหรับผู้ใดรอเพิ่นกระถามยายไพ่ยามใดจะสิลงเลขดับยายไพ่บอกแต่มือแรกนะคะถ้าผู้ใดฟังคลิปยายไพ่ทุกคลิปจะบอกนะคะยายไพ่จะบอกว่าเอาเลขดับไปก่อนเนาะดับหนึ่งล่างเหมือนเดิมนะคะพี่น้องสำหรับแนวทางเลขดับยายไพ่งวดนี้เนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดจ็อกเกอร์นะคะแอดจ็อกเกอร์หรือว่าแอดบักแตงโมเนาะหลักร้อยเท่านั้นนะคะแนวทางร้อยงวดที่แล้วแปดกับเก้ามาแปดนะจ๊ะงวดนี้แปดกับเก้าคือเก่านะจ๊ะแปดกับเก้ามาหลักร้อยคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของแอดจ็อกเกอร์หรือแอดมะยมแดงเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอ่า แอดหนึ่งบอกพี่น้องแม่นบ่ แม่นบ่ว่าซั่นแอดหนึ่งหน่วยล่างสูตรเดิมงวดที่แล้วแอดหนึ่งเพิ่นให้เข้าแปดเนาะงวดนี้หน่วยล่างมีอยู่ที่หกแปดศูนย์มักตัวใดกับพิจารณาสำหรับแนวทางหน่วยล่างนะคะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสามตัวบนนะก็ลองเบิ่งค่ะพี่น้องสองตัวบนนะจ๊ะงวดที่แล้วเข้าหกเจ็ดเนาะงวดนี้เด่นแปดนะคะพี่น้องคะแปดหนึ่งแปดสองแปดสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสาม สองตัวบนมักตัวใดกระจวดนะคะพี่น้องแปดสองอย่าว่าสิบ่มาอีกได้เด้อมาได้นะคะพี่น้องค่ะเพราะว่าต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดพัชมนนะคะเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วฟันผาดว่าสั่นฟันเก้าหาหาเก้าเนาะจ้ะแต่ว่างวดนี้มักเจ็ดเพิ่นเน้นไปที่เจ็ดสองกับเจ็ดสี่สำหรับแนวทางของแอดพัชมนเนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่าล่างซีโตมาโตนะคะเพิ่นบอกว่าเพิ่นให้มาเลขเด่นน่าจะเด่นเก้าเนาะพี่น้องเนาะเลขเด่นเก้าสามเก้าแปดเก้าเจ็ดเก้าสองเก้ากันสี่เก้าแอดพัชมนเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางนมบอระเบือนมบอระเบือมีอยู่ที่สามศูนย์สามหกสามเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหกเจ็ดเก้า หนุ่มบอระบือนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้ดับดับล่างดับล่างสูตรนี้เอาอยู่งวดที่แล้วดับหาดับเอาอยู่จริงนะจ้างวดนี้ดับสามนะคะพี่น้องสำหรับผู้ใดมักแนวทางของเพิ่นก็แคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดมักตำลาวนะคะพี่น้องค่ะ สำหรับผู้ใดมักตำลาวเนาะพี่น้องเนาะ เจอกันนะคะเจอกันทั้งเพจยายไพศรี Channel ก็ได้แล้วก็เจอกันที่ช่องยายไพยายไพพากินพารวยได้เนาะแต่ว่าช่องนี้บ่ได้ลงตำลาวเนาะพี่น้องเนาะประกาศไว้แล้วสำหรับผู้ใดมักตำลาวเนาะ ยายไพพากินพารวยและทางเพจยายไพศรี Channel ได้นะคะสำหรับผู้ใดมักตำลาวเนาะพี่น้องงวดนี้ดับสามลางเด้อพี่น้องเด้อต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขเด่นบนนะคะงวดที่แล้วเด่นหกงวดนี้เด่นศูนย์ ศูนย์ยังดีแหละพี่น้องศูนย์อะไรดีนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างนะคะเด่นล่างแนวทางของแอดนำภูงวดที่แล้วเด่นแปดนะคะเพิ่นมีสองสูตรเด้อแอดนำภูเพิ่นมีหลายสูตรบางคนบอกว่างวดที่แล้วทำไมให้สามนะคะพี่น้องคะเพราะว่างวดที่แล้วเพิ่นมีหลายใบเด้อสำหรับแนวทางของแอดนำภูเนาะงวดนี้มาตามต่อจ้าเพิ่นบอกว่าเด่นสองนะคะเด่นสองล่างสองอะไรดีนะคะ ตีบติดดับนะพี่น้องอันนี้อาจารย์ไพ่แก้วเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าสรุปกันยานะคะ ลงวันที่ยี่สิบประสานลงเมื่อวานนี้เนาะเพิ่นบอกว่าวิ่งบนแปดกับหนึ่งวิ่งล่างหนึ่งกับสองนะคะถ้าหนึ่งติดดับยายไพก็เหลือสองตัวเดียวแขนแขนพี่น้องจ้าเพิ่นว่าหนึ่งสอง นะคะหนึ่งแปดแปดหนึ่งแปดสองนะคะข้างบนสี่แปดหนึ่งนะคะ สำหรับอาจารย์ไพ่แก้วเนาะพี่น้องสัญจรร้อยเอ็ดนะคะพี่น้องคะเลขสัญจรก็เจ้าว่าเป็นอย่างเก่าคือมาแห้งสัญจรหลายๆส่วนมากก็เจ้าจะติดเก่าพะนะพี่น้อง มาเบิ้งเนี่ยค่ะพี่น้องคะมาเบิ้งสอ่าสถิติสัญจรนะคะสระบุรีออกเก้าหนึ่งสารคามออกศูนย์เก้าลพบุรีออกแปดเก้าเก้าแปดเนาะค่ะสุพรรณบุรีออกเก้าห้าสงขลาออกศูนย์เก้าและก็ชัยนาทออกเก้าสามติดเก้าทุกงวดวาสันพี่น้องมาเบิ้งสัญจรร้อยเอ็ดค่ะพี่น้องค่ะจะมีเก้าสิมีเก้าวอเนาะค่ะพี่น้องค่ะมาต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดชายกูเนาะแอดชายกูเราบอกว่าเลขเด่นนะคะเลขเด่นบนอย่างเดียวสูตรใหม่งวดที่แล้วไปแกะอ่าแปดกับเจ็ดมาเจ็ดนะคะงวดนี้สามกับสอง สามกับสองเด่นบนแนวทางของแอดชายกูเนาะต่อไปเลยจ้าเนี่ยพาพี่น้องแย่ไพ่ให้เบิ่งนะคะเลขนี้ที่มาเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่โพสต์โดดแล้วเนาะค่ะปิดท้ายโดยแนวทางเพิ่นนี่แหละเนาะเพิ่นบอกว่าสี่สามนะคะแล้วก็ห้าสองสี่เก้าแปดหนึ่งว่าซั่นพี่น้องเอามากระจวดนะคะท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งกันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า